ครับก็เป็นช่วงของการนำโครงเหล็กครับมาทำเป็นฐานโซลาร์เซลล์ครับจะทำเป็นโซลาร์เซลล์ตอนนี้รถก็มาส่งเหล็กแล้วครับ ก็ งานหลายสิ่งหลายอย่างนะครับก็ต้องลงทุนบ้างนะครับเพื่อความสวยงามและความมั่นคงถาวร นะครับตอนนี้ช่างก็ มาส่งของแล้วตอนนี้นะครับตรงนี้เป็น ตรงนี้บ่อน้ำครับ ปั๊มบาดาลที่ขุดเอาไว้เมื่อสองเดือนที่แล้วสามเดือนที่แล้ว นะครับก็เริ่มทำยังไงจะได้น้ำมาใช้ ก็ตั้งใจจะตั้งโซลาร์เซลล์ตรงนี้ครับ แต่เนื่องจากว่ารอบข้างนะครับไม่ว่าซ้ายขวาด้านนี้ก็จะยางสูงละ ถ้าตั้งโซลาร์เซลล์ก็จะได้ประมาณสัก สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองนะครับ นอกนั้นน่ะต้นยางก็จะบังแดด ก็จะได้แค่วันละประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก็เลย เปลี่ยนแผนนะครับ ตั้งใจจะทำเป็นโครงตรงนี้นะครับโครงโซลาร์เซลล์สูงขึ้นข้างบนประมาณหกเมตร แล้วก็ไปตั้งข้างบนนะครับ อ่าสุดท้ายงบก็ต้องบานปลายนิดหนึ่งครับเนี่ย อันนี้คลองไส้ไก่นะครับที่เคยถ่ายทอดให้ท่านดูเคยถ่ายให้ท่านดู เมื่อหลายเดือนที่แล้วนะครับช่วงหน้าฝนก็จะมีน้ำอยู่ระดับหนึ่ง แต่ปีนี้ฝนแรงเยอะครับ ฝนแรงมากเลย มีฝนตกหนักๆทั้งปีอยู่ประมาณสองครั้งนะครับน้ำไม่เต็มบ่อเลยนะไม่ถึงครึ่งสระเลยนะครับแต่ตอนนี้ก็แห้งนะครับ มีอยู่เฉพาะตรง หลุมด้านโน้นนะครับอันนี้จะมีอยู่ตรง หลุมขนมครกนะครับสระใหญ่ด้านโน้นก็ไม่มีครับแห้งไม่เหลือนะครับ วิธีแก้ปัญหาจะทำยังไงก็เลยต้อง หวังว่าอยากจะได้ น้ำจากบาดาลนะครับเอาขึ้นมา วันนี้ช่างก็มาส่งของแล้วครับพรุ่งนี้ก็จะ ตั้งโครงขึ้นนะครับอีกสองวันข้างหน้าโซลาร์เซลล์ก็จะตั้งขึ้นครับ รู้ไหมนะ อ๋ออ๋ออ๋อโอเคยังยังอยู่อ่าตอนนี้ช่าง ขยับรถนิดหนึ่งครับ อ่า พนักงานส่งของนะครับ ก็จะเอาทรายลงนะครับตอนนี้เหล็กเอาลงละ หลบโควิดมานิดนึงนะครับ โอเค อ่าอันนี้ก็ เอาหินลงก่อนครับนะเอาหินลง เต็ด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  ทรายก็จะลงตามไปด้วย เดินหน้านิดนึงอ่าฮะ อ่าตอนนี้ก็เอาเหล็กเอาหินเอาทรายลงครับ ก็ใช้ปูนอยู่ประมาณ สามลูกครับ อ่าตอนนี้รถดำกำลังเอาของลงแล้วครับ รถดำเอาของลง เหล็กก็อยู่หลายเส้นอยู่เหมือนกันครับก็จะทำเป็นเสา สูงหกเมตรนะครับเป็นโครงตั้งขึ้นข้างบน นะครับ อันนี้ทรายครับแล้วก็หินเอามาเทพื้นครับทรายกับหินต้องวางฐานให้แข็งแรงก่อนนะครับก่อนที่ตั้งโครงขึ้นนะครับ ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ สามแผงนะครับ ความหนักก็พอประมาณนะครับเพราะว่ายกสูงหกเมตร หก ก็ ป้องกันเรื่องของลมฟ้าอากาศนะครับเกิดว่ามีพายุมาแรงๆจะได้ไม่ไม่ล้มนะครับ ครับก็ถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมนะครับ รับทราบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงก็จะรายงานให้ทราบ ความคืบหน้าเอกครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ